ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคน ตอนนี้เป็นเวลาเหลืออีก 6 นาทีเที่ยงนะคะ พี่น้องคะ อีก 6 นาทีเที่ยง ตอนนี้เราอยู่บนแท็กซี่นะคะ รถติดอยู่พี่น้องคะ วันนี้กำลังเป็นวันนี้วันที่ 20 เนาะ วันที่ 20 นะคะ อีก 3 วันเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิได้เดินทางละ ใจละเหียเด้อพี่น้องค่ะ ใจละเหียอยู่นะ คิดถึงแม่แม่ FC ทุกคน คิดถึงแม่แม่พี่น้อง FC บ้านฮักต่างๆ นะคะ บ้านรักต่างๆ ห้างวงแสงทองฟินแลนด์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ พี่น้องเป็นแนวใด ถามบอกว่าวิกแตกเลยนะ บางปูเนาะ อาจจะย้อนแสงเลยนะคะพี่น้อง อาจจะย้อนแสง วันนี้จะบอกทุกคนนะ มื้อนี้กำลังเดินทางไปตรวจสุขภาพนะคะ ไปตรวจทุกๆ อย่างเกี่ยวกับโควิดนะคะ แล้วก็สุขภาพในการเดินทางนะคะ ก่อนบินเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนบินนะคะพี่น้อง วันนี้บ่มีหยังหลายมาเลย มาบอกพี่น้องฟังซื่อๆ บรรยากาศทางกรุงเทพฯ เบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน ถ้าบ้านเฮาฮ้อนก็ยังว่ามีลมมีหยังอยู่ แต่ในกรุงเทพฯ นี่ก็สิเป็นแบบฮ้อนแบบว่าอบอ้าวนะ ข่อยย่างแบบ ถ้าข่อยย่าง 2 กิโลนี่ก็เสื้อข่อยเปียกเบิดโลด แต่ก็ทุกคนที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพฯ ทุกคนที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพฯ เนี่ย เพราะความจำเป็น เพราะว่าอยากมีรายได้ต่างๆ นะคะ พี่น้องขา แม่นบ่ลุง บ่จำเป็นก็บ่อยากเข้ามาอยู่ดอกเนาะ แม่นบ่ บ่จำเป็นก็บ่อยากเข้ามาอยู่ แต่ด้วยภาระหน้าที่แต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะพี่น้อง ก็คือแบบว่า แต่ถามว่าอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนมันก็มีความสุขนั่นแหละ ถ้าทำตัวให้มีความสุขนะ ถ้าทำตัวบ่ทุกข์ ถ้ามื้อใดบ่มีเงินก็คือทุกข์ ถ้ามื้อใดมีเงินก็จั่งว่ารวย ก็จั่งว่ามีความสุขนะพี่น้องคะ แต่นิยามของคำว่า สุขที่ไหนก็ไม่เท่าบ้านเราเนาะพี่น้องคะ ข่อยไปไกลข่อยก็คิดฮอดบ้าน คิดฮอดซองอยู่เด้พี่น้อง คิดฮอดท่งนา คิดฮอดไฮ่นาสาโทข่อย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้านพุ้นละก็สิม่วนนะคะ วันนี้จะไปตรวจสุขภาพนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะครับ มาดามจุดไปเมืองนอก มาดามจุดกะสิถ่ายคลิปให้ลงให้เบิ่งบ่อยๆ นะคะ พี่น้องขา อันนี้มาเว้ามาจากับพี่น้องซื่อๆ นะคะ เพราะว่าเราต้องไปตรวจสุขภาพ แล้วก็ตรวจ ATK แล้วก็ตรวจทุกๆ อย่างก่อน 48 ชั่วโมงนะคะ ก่อนบินนะคะ พี่น้องคะ ปกติเขาเจ้าก็บ่ให้ตรวจดอก เพื่อความสบายใจของเจ้าของ เพื่อความสบายใจของเจ้าของก็เลยสิไปตรวจนะคะ พี่น้องคะ เพื่อความสบายใจของ เวลาเราบินไปฝั่งยุโรปนะคะพี่น้องขา เซฟ ดีกว่านะคะเพราะว่าการฉีดวัคซีนนี่ค่ะ กลับเป็นผลนะคะ3 เข็มขึ้นไปเขาถึงให้เข้าได้นะคะพี่น้องขา เนาะ อันนี้คุณลุงกำลังจะไปส่งที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์นะคะบางนาพี่น้องมันไกลหมองจากของพัก ไกลหมองจากของพักกันเลยสิ นั่นนะคะพี่น้อง แต่ก็ขอบคุณวันนั้นนะคะบอกถึงเรื่องมืออยู่บางปูเนาะพี่น้องเนาะวิกแตกนะคะสำหรับแพรวพราวแสงทอง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะวงแสงทองฟินแลนด์ทุกคนแหละกะส่งกำลังใจให้น้องๆทุกคนมือนั้นว่าที่แรกว่าสิไปเบิ่งหมอลำเด้แต่ก็ได้ไปจับสูทจับหยังได้ไปใส่สูทให้ลูกสาวแล้วก็ได้ไปเฮ็ดขอเฮ็ดขนนะคะพี่น้องคะแล้วก็เจอแม่ๆ FC ที่น่ารักทุกคนไม่ใช่ว่าจะเป็นบ้านของบ้านใหญ่นะคะแสงทองฟินแลนด์ไม่ใช่ว่าจะเป็นบ้านของน้องแคมปัสนะคะบ้านของน้องน้ำตาลวินเนอร์แน่นะคะพี่น้องคะเด็กๆ น้ำตาไหลอีหลีพี่น้องมือนั้นเห็นลูกสาวเลิศอีหลีแล้วก็เห็นบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีคนฮักทีมงานพวกเฮาใน บ้านนั่นนะคะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องคะเดี๋ยวจูน จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะเพราะว่าในโรงพยาบาลเขาจะไม่ทายอยู่แล้วในโรงพยาบาลเขาจะไม่ทายอยู่แล้วก็คือมาบอกพี่น้องฟังเดี๋ยววันเดินทางเดี๋ยวจูนจะไลฟ์สดให้ดูอีกด้วยนะคะเพราะว่าจูนขึ้นสายการบินของฟินแอร์นะคะไปต่อเครื่องอยู่ฟินแลนด์เพราะว่าเป็นอย่างก็ได้เลือกฟินแอร์นะคะเป็นอย่างก็ได้เลือกฟินแอร์เพราะว่าเขาต่อเครื่องแค่1ชั่วโมง1ชั่วโมง30นาทีแต่สายการบินของกาตาร์สายการบินของสวิสแอร์ไลน์ต้องรอเป็นอีกขามมือนึงนะคะพี่น้องเพราะว่าเอาเวลาให้เร็วที่สุดนะคะ ถ้าคอยไปต่ออยู่สวิสถ้าคอยไปต่ออยู่กาตาร์คอยรอ24ชั่วโมงหรือ5 6 7ชั่วโมงคอยก็รอบ่ได้นะครับพี่น้อง คอยคิดฮอดแฟนคอยเนาะพี่น้องโอเคเดี๋ยวจะถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวสิมาถ่ายตอนหลังเรา ตรวจสุขภาพเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราตรวจสุขภาพเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาสิมาถ่ายต่อแล้วก็ถึงคอนโดกลับบ้านเพราะว่าตอนนี้ก็ อยู่ในช่วง save โตเขาจะคองนะคะก่อนเดินทางเนาะพี่น้องเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใหม่เนาะพี่น้องฮอดโรงพยาบาลแล้วจ้า ร้อนเนาะ
รอนะครับ ว่าวันนี้เขา ไม่มีฝนนะพรุ่งนี้นี่นะ
โอเค นะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะคุณลุงแป๊บนึง โอเคนะคะทุกคนค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากเรา ตรวจสุขภาพนะคะ ก่อนบินนะคะวันที่23นะคะ3 ทุ่มนะคะ อ่าฮะ3 ทุ่มเด้อพี่น้องเด้อก่อนบินนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ รับใบรับรองแพทย์นะคะ ว่าเราตรวจสุขภาพเสร็จแล้วนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวกลับมาแล้วก็มาตรวจสุขภาพใหม่อีกนะคะ ต้องตรวจเรื่อยๆนะคะพี่น้อง เซฟตัวเจ้าของก่อนบิน ก่อนบินนะจ๊ะ ทุกอย่างปกติดีจ้ะ รอบินอย่างเดียวเนาะพี่น้อง รอบินอย่างเดียว ใจหายอยู่เด้ ใจละเหี่ยอยู่เด้ หลังจาก 2 ปีเราไม่ได้ไปหาคุณสามีนะคะ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันหลายเนาะพี่น้อง โรคภัยไข้เจ็บมันหลาย ตอนนี้กำลังนั่งแท็กซี่กลับนี่พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวจูนสัญญาว่าจูนไปถึงที่นู่นนะคะ เดี๋ยวจูนกะสิถ่ายคลิปให้เบิ่ง ผู้ใดยังบ่เคยเห็นหน้าแฟนของจูนเอง เดี๋ยวจูนกะสิถ่ายให้เบิ่ง แล้วที่นู่นจูนทำอะไรบ้างนะคะ กะสิไปพอดีไปถึงช่วงหน้าฮ้อนพอดีเนาะพี่น้อง ทางเบลเยียม หน้าฮ้อนกะสิไปทะเลกันแน่ กะสิไปสเปนกันแน่นะคะ แล้วบ่แน่กะสิไป ถ้าหาที่เที่ยวทะเลก็คือบางทีก็ไม่ไปสเปนก็จะไปทางภาคใต้ของเบลเยียมนะคะพี่น้อง นะคะ นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหมอก็ให้ใบรับรองแพทย์นะคะ รอบินวันที่ 23 เนาะ แล้ววันบินเดี๋ยวจูนจะถ่ายคลิปลงให้ดูอีก อาจจะไลฟ์สดนะคะ อาจจะบ่แม่นคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าต้องไปต่อเครื่องที่ฟินแลนด์นะคะ ต้องไปต่อเครื่องที่ฟินแลนด์ โอเค คลิปนี้บ่มีหยังหลาย ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ ขอบคุณมากๆ ถ้าบ่มีพี่น้อง FC ซอยดันซอยเชียร์ ทีมงานเฮาบ่ว่าจะเป็นจูนเอง และขอบคุณนิรุยนะคะ ขอบคุณเพื่อนยุ้ยนะคะ ที่ทำให้มีช่อง YouTube ในวันนี้ และก็ขอบคุณบอสบิ๊กบอสแพรว บอสบิ๊กบอสแพรว แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ขอบคุณครอบครัวนะคะ ขอบคุณน้องชาย ขอบคุณคุณแฟนที่อยู่เคียงข้างกัน แล้วก็ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคน แล้วก็ขอบคุณน้องน้ำตาล ขอบคุณบ้านฮักน้องน้ำตาลนะคะ ทุกๆคนที่เราเคยร่วมงานกัน แล้วก็กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ขอบคุณหลายๆ อีหลี เดี๋ยวไปถึงที่นู่น เดี๋ยวจูนจะถ่ายคลิปให้ดู พร้อมที่จะเดินทางเนาะพี่น้องคะ โอเค คลิปนี้บ่มีหยังหลาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดติดตามให้ และก็เป็นกำลังใจให้มาดามจูนไปแบบนี้ไปนานๆนะคะ รักพวกเราน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ ไปแล้วนะคะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวแล้วก็พักผ่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ